วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม League of Legends นะจ๊ะ จะไปเลนกลางกัน เจ๊ง ออก เออ นะจะมาลองเทส ว่ามันจะอยู่เลนกลางได้หรือเปล่านะ โอเค มากดต่อเลย ไปปรับเสียงเอลมาเล็กน้อยนะ ไม่งั้นไม่ได้ยินแน่
Evil lurks around every corner.
ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย เล่นไม่เป็นเลยครับ
They will be purified.
ยิงไม่ทัน
I smell black magics.
อืม จะไปสองดอกครับผม สามดอก ไป ดูเหมือนเขาจะอยู่ยาวๆนะเนี่ย ออกไหมออกไหม ไม่ออกผมยิง อ่า ไม่ออกผมยิง จัดไป จัดไปนะ ยิงมินเนี่ยนเล่นไปเลย ไปแล้วไปแล้ว หายแล้ว หายแล้ว
The shadows are to be feared.
เฮ้ย มินอย่าตามดิ โอ้ เราต้องไม่รู้ทันเขาก่อน แน่ ได้ละ เสียงรถอะไรตั้งนานในยามเช้าเนี่ย โอ้ ตอนไม่เล่นละไม่มีเลย ไม่ได้จับเกมนี้มานานพอสมควร ว่าเป็นเดือนเลยอะ ไม่ได้เล่นเลย ฝีมืออาจจะตกไปเยอะนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดินสลับเลนกันมั่วเลย
I bring swift death.
ไม่ตายวะ อียิงไม่ทันเลย
On wings of night.
เกมมันจะดูเงียบๆหน่อยนะฮะ ไม่ค่อยอยากพูดเลยตอนเช้าๆ
The dark should fear me. They will be purified.
มาตีลืมกดขวดยาแล้วนะฮะ
Evil lurks around every corner.
เซอร์ราวดังๆนะฮะ หายแล้วเหรอ มึงหาได้ตลอดเวลาเลย
Should fear me. I bring swift
<coughs>
death.
อ้าวอดมินเออ ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้เวล มามามามันตีโอ้
All is laid bare.
เออค่อยลงเลยอ่ะให้เวลหกอ่ะ
Bleeding blood silver.
อืมยิงดับไปคาเสาดิ กวนตีน อ้าวตายห่าหมดเลย ออกอีกโอ้ ได้ลูลูคุณนายไม่ลงล่างนะฮะ ที่จริงอ๋อพวกนี้สลับเลนกันนี่หว่า
I pass judgment.
ลงยากอยู่นะนั่นอ่ะ เบิร์นถ้ามีวอร์ดพอวาไปช่วยได้นะ
Beware.
อ๋อชิบหาย ผมไม่ยอมให้โดนฆ่าละ ตามมาเลยตามมาเลย ก็ว่าทำไมมันกล้าเข้าวะ <laughs> ลืมดูแมป
I hear the innocent cry out.
ที่จริงเข้ามาแป๊บนึงไม่ตายหรอก
I hear the
โอ้ยเสือกมาหลังมึง หลังเนี่ยไอ้เหี้ย ดูมั่งดิ
I
หัวร้อนแล้วหัวร้อน
from their pain.
เอาดิแล้วมึงไปไหนจริงเอออย่างนั้นแหละ ควายไอ้จริง ไอ้ หัวร้อนเลยเจอคนแบบนี้ การชนไปดิชนไปดิเออ น้อยก็ได้อะ เอ้ยมีมันออกแล้ววะเอ้ยไม่ใช่ดินี่นี่ อะไรวะ ไอเทมใหม่เหรอ ดันยาวๆพี่หมี พี่ยีเขาไม่เอาแล้ว เตรียมเตรียมยิง <laughs> เตรียมยิงละ อ่าเตรียมควิดนะเตรียมควิดเขาเรียก มียกมียกมียก ไม่ทันว่ะ
Down.
ได้ว่ะไปกลับกลับกลับ
Has been slain. Fear
ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลยไปไปกลับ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  อยากได้ skin เวเน่ว่ะ ไปทีนี้เราก็ออก Ruined King แล้วนะฮะ ต่อไปก็รองเท้าเตรียมออก อ่าลิปิดลิปิดไฟ ไฟ cannon นะ cannon นี่หว่าเรียกง่ายๆเลย
On wings of night.
นี่ไม่ค่อยได้ใช้เลย Ruined King ใช้ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
A summoner has disconnected.
อุ้ยพี่หมีไม่น่าออกเลย น่าจะเน็ตหลุดนะชั่วระยะ อ๋อสร้างความเสียหายด้วยเพิ่งรู้เลย ลูลูหนีลูลูหนีอย่าตินมินดิลูลู
Beware.
ลูลู
An ally has
กูบอกกลับไปใช้ลุย
They will be purified.
เร็วๆ เอา ฉลาด แม่นมาก
I see
ไอ้หนูโคตรแม่นไอ้หนู มึงกันดิดีมาก โอ้ ไกลๆยังยิงไม่โดนพระเจ้าเออ
Cleansing of silver.
เดี๋ยวจริงอาจจะบอกมึงมายิงเองไหม คู่ไม่โดน <laughs>
In the dark, all is laid bare.
การรวยโหเคนฮะการรวยโหเคนฮะ เอาดิบุกดิเอาติด
On wings of night.
ด้านหลังมีเพียบเลย ลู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  เล็งมันเล็งมันลูลูเล็งมันลูลู
Killing spree.
มึงมาจากไหนวะเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ยเอ๊ะ กูนี่อึ้งทึ่งเสียวเลย
Double kill.
เคยคุมให้ยิงสัตว์ป่าครับผม ไอสัตว์พอง
Hear the innocent
อีเหี้ยสัตว์ป่ายิงจะรัด สังคมนี้อยู่ยากนะ บอกให้ออกเสือกยิวต่อโอ้พระเจ้า
The shadows are to be feared.
มังกรอ่ะเอายัง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกฟอนโนมังกรแล้วนะ
What?
อ๋อยังเลย
Beware.
<coughs> เฮ้ยพี่บีไม่น่าหลุดเลย แหมคนเล่นดีที่สุดมีอยู่สองคนนะมีไซร่ากับหมีคุง เยี่ยมสุด แล้ว
Evil lurks around every corner.
เอาเฮียใครไปเอามังกรนะ อย่ารู้เนี่ย เจอนี่จับเชือนไข่เลย น่าน ทำเป็นเสียงเสือลาวไป
Shut down. They are to be feared.
เอาเลงกูอีกเยี่ยม
I am
มาเดี่ยวนะอย่ามาหมู่มาเดี่ยวนี่กล้าสู้นะบอกเลย เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ไปพุ่งไปด้านหน้าลูก อ่าพุ่งไปเลย
In always late.
<laughs> อัดสปีดเต็มที่นะฮะ จิงเนียนไว้ลูกจิงเนียนไว้ กูบอกให้เนียนไม่ใช่ตาย เอ้า รอดปะนั่น
Is around every corner.
อ้าวไม่ไม่ต้องไปละ ไม่ต้องไปละกลับเลยกลับบ้าน กลับบ้านเลย ฝั่งนู้นสลาบอกเดมาเซีย
Night.
บวกอยู่แล้วก็เข้าดิคนหนึ่ง
Beware.
คราวนี้ตรงนี้ตรงนี้ เมื่อมึงจะไปบวกอะไรตรงนั้นลูลู
Enemy has been slain.
โอ้กูเสียติดฟรีอีกแล้ววะ
Judgment. Enemy has been slain.
โอ้ ฉากเมื่อกี้นี่ แทบกั้นหายใจเล่นเลยโอ้ หลัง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 เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม อืมต่อไปก็นี่ เฮ้ยกรอกก่อนดีกว่านะฮะเพื่อความปลอดภัย
The dark should fear me. Shut down.
อ้าวใครตายวะ กลับดิลูลูเลือดมีเยอะนักเลยไง เล่นเป็นไหมเนี่ย ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่ตบหัวไปนานแล้ว
Evil lurks around every corner.
เขาเรียกว่าส่งกลับบ้านนะฮะ ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน โอ้ ตาย รอด ยิอย่ามายิยิยิจ๋ายิจ๋าอย่ามายิ
I
ชนไปหนูอืมดับ ดันไปจ้าเออได้เลือดอย่างนี้
Them from
อย่างน้อยจริงก็พอเล่นเป็นไว้ให้ แต่ตอนยิงอตินี่น่าสงสารเขานะฮะ ยิงโดนทุกลูกเลย เอาพี่หมีมาแล้ว อู้อู้ใครน่ะ Where you มันเลงผมแน่เลยอ่ะ อืมไอ้เหี้ยเต็มเต็ม สัตว์ เต็มเต็มกูเลย คอดูดเลือดดีกว่านะฮะ ได้ทะลดไว้เยอะ ยิงยิงเอาไม่ต้องยิงแล้วมานานไม่มีลูกวิ่งเลย Fighting running เลย วิ่งมานี่ลูกวิ่งมานี่วิ่งมานี่ ไม่ต้องละมึงเลี้ยวเองเนี่ย เอาติดเออรอด รอดปะวะ <laughs> น่าจะไม่รอด ไม่ไม่ไม่ย้ายเขาย้ายเขาตีนะ
The dark take you.
เอาลูกตายก่อนทำไม ไม่โดนเหรอวะ เอาตายตาย
In the dark,
มึงตายไวมาก
all is laid bare.
ไปอยู่ดีกินดีน้องมังกร
Cleansing the will purify.
แต่ยาวนะท้ายเกมผมอยู่รอดละ ไอ้ก๊อตดามต้องการหมดเลยเนี่ย มานุงมานาเนี่ย สนใจแท้งไหมพี่หมี ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แคมป์ก่อนแคมป์ จริงอย่าไปตายนะลูก เอาแม่งมึงบวกกันตอนไหนวะ เกี้ยงเกี้ยง เรียบเลยนะเลนล่างไป ดูเลือด MonterZ ก่อนดีกว่าเอาไม่มี เออไปเสือลาวป้อมเลยเดี๋ยว โซโร่ป้อมเลยไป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  จบเย้ victory แล้วเว้ย นะ หัวร้อนแต่เช้าเลย ก็ฝากกด subscribe การบ่นด้วยนะเอาละง่วงนอนต่อ